สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาย้ายต้นกล้ามะเขือค่ะ จากที่ได้เพาะไว้นะคะในกระถางเนาะซึ่งต้นกล้ามะเขือเนี่ยก็เพาะยากเหลือเกินนะคะ ทุกคนกว่าเขาจะโตให้เนาะนี่ค่ะ ใช้เวลาก็ ค่อนข้างใช้เวลาด้วยนะคะนี่ทีนี้ต้นกล้าของเราโตขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะมาย้ายไปให้เขาอยู่บ้านใหม่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะเนี่ยต่ายก็ได้เตรียมกระถางที่ใหญ่ขึ้นเก็บไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าต่ายรองก้นหลุมด้วยใบไผ่ค่ะ ทุกคนก็จะเป็นใบไม้แห้งเป็นใบไผ่นะคะ ใครไม่มีใบไผ่ก็ใช้ใบไม้แห้งก็ได้นะในการรองก้นหลุมนะคะ ทีนี้เรามาย้ายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ดินมีแล้วนะคะ ดินที่ต่ายปรุงไว้นะ อยู่ในกระมังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ใส่ใบไม้แห้งรองก้นหลุมไปแล้ว เราก็ ตักดินใส่เลย อุ้ย นี่ค่ะ พอเราใส่ดินไปประมาณนี้แล้ว เราก็ ตักปุ๋ย ใส่ไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ที่ผ่านการหมักแล้วนะ ใส่ไปเลย ดินไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็นำต้นกล้ามาใส่เลย นี่ค่ะ วางให้ตรงๆนะคะ ตรงกลางเนาะ ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวต่ายจะโปะด้านบนด้วยปุ๋ยอีกสักรอบนึงนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ1กระถางนี่ค่ะ ย้ายต้นกล้ามะเขือนะคะ เดี๋ยวขอยกพักไว้ก่อนนะ กระถางที่2ค่ะทุกคน เดี๋ยวต่ายก็จะไปเอาใบไผ่มารองเหมือนเดิมค่ะ ใส่ใบไผ่ลงไปเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพวกใบไผ่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะย่อยกลายเป็นปุ๋ยนั่นเองนะ ใส่ดินลงไปแล้วนะคะ ก็ ปุ๋ยคอกหมักค่ะ แล้วก็ต้นกล้าค่ะ ต้นกล้ามะเขือค่ะ เติมดินลงไป จะเห็นได้ว่าดินที่ต่ายใช้เนี่ยอินทรีย์วัตถุเยอะมากเลยนะทุกคน ไม่ได้เน้นดินเลยนะคะ เน้นอินทรีย์วัตถุนะคะ ส่วนประกอบในนี้เยอะมากค่ะ เปลือกกล้วยนะคะ ใบไผ่ ใบไม้แห้ง กาบมะพร้าวสับ แกลบแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป กดเขาหน่อย แล้วก็โปะด้วยปุ๋ยอีกรอบนึงด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กระถางที่2ค่ะ นี่ค่ะ กระถางที่3ค่ะทุกคน นี่ค่ะ กระถางเปล่าๆนะคะ ใส่ใบไผ่ลงไปค่ะ แล้วก็ตักดินลงไปค่ะ ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยคอกหมักนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกหมักใส่ลงไปเลย แล้วก็นำต้นกล้ามาใส่ค่ะ ต้นมะเขือนะคะ กำลังเจริญเติบโตเลยค่ะทุกคน ต้องรีบย้ายบ้านให้เขานะคะ เขาจะได้โตไวๆค่ะ คือถ้าอยู่ในกระถางเล็กเหมือนเดิมเนี่ย อาหารอาจจะไม่พอสำหรับการเจริญเติบโตนะคะ เราก็เลยต้องย้ายกระถางนะ อันนี้ย้ายกระถางนี้คือครั้งเดียวแล้วนะคะ ทุกคน ต่ายจะไม่ได้มีการย้ายไปที่กระถางใหญ่กว่านี้แล้วนะ แล้วต่ายก็จะวางกระถางนี้ไว้บนดินนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เขาจะเจริญเติบโตขึ้น รากเขาจะทะลุออกนอกกระถางเนี่ย บริเวณดินตรงนั้นเนี่ย ต่ายก็จะมีการโรยปุ๋ยด้วยนะ คือโรยปุ๋ยไว้เผื่อสำหรับที่รากของต้นมะเขือเขา เกิดออกมานอกกระถางเนาะ ให้เขาได้หาอาหารได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระถางที่3ค่ะ ดินของเรายังเหลือนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะย้ายอีกกระถางหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย ตักดินใส่เข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ ดินก้อนนี้นะคะ จากที่เคยแข็งๆนะ ตอนนี้ก็คือ ร่วนแล้วค่ะทุกคน ผ่านการหมักนะ ปุ๋ยคอกหมักใส่ลงไป นำต้นกล้าใส่ไปนะคะ โอ้ อันนี้อาจจะลุยนิดนึง ปึ๊บ เติมดินให้เต็มค่ะ จัดทรงให้ต้นเขาตรงๆนิดนึง รู้สึกว่าต้นนี้เอียง หมดดินพอดีค่ะ หมดพอดีเลย ปรุงดินทีนึงก็จะได้ประมาณ 4-5 กระถางแบบนี้ค่ะ โปะด้วยปุ๋ยคอก หมักอีกรอบนึง เรียบร้อยนะคะ ต้นนี้อาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะ ทุกคน ใบหงิกใบงอนะคะ เดี๋ยวต่ายก็ต้องฉีดป้องกันไว้นะ เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ ตั้งแต่ต้นยังเล็กเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องมาฉีดป้องกันเนาะ ได้แล้วทั้งหมด 4 กระถางค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำได้เลยนะคะ สำหรับต้นมะเขือนะคะ ที่เราปลูกในกระถางเนาะ จะรดด้วยน้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าผสมกับจุลินทรีย์ก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะ หรือบางคนไม่มีจุลินทรีย์นะคะ ก็รดด้วยน้ำเครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการผสมกับผงชูรสไปด้วยก็ได้ เพื่อให้ต้นแข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวต่ายก็ต้องขอตัวไปรดน้ำก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ